สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องเดี๋ยวรู้เรื่องนะคะ มีความเชื่อหนึ่งที่เราได้ยินกันมาตลอดชีวิต เป็นสูตรง่ายๆที่เราใช้เพื่อทำความเข้าใจกาลเวลาของเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของเรา สูตรที่ว่าให้นำอายุของสุนัขมาคูณด้วยเจ็ดเพื่อเทียบเป็นอายุคน มันฟังดูง่ายและอาจสมเหตุสมผล แต่ถ้าเราจะบอกคุณว่าความเชื่อนี้มันไม่เป็นความจริงเลยล่ะคะ เราเคยสงสัยไหมคะ ว่าความเชื่อเรื่องคูณเจ็ดนี้มันมาจากไหน มันเริ่มขึ้นในช่วงปีคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์ค่ะ ตอนนั้นอายุขัยเฉลี่ยของคนอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบปี และของสุนัขอยู่ที่ประมาณสิบปี คนก็เลยเอามาหารกันง่ายๆ กลายเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อเจ็ด ซึ่งเป็นการคำนวณที่หยาบเกินไป และไม่ได้คำนึงถึงความจริงที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งเลย นักวิทยาศาสตร์และสัตวแพทย์ได้ค้นพบมานานแล้วค่ะ ว่าการเติบโตของสุนัขนั้นซับซ้อนกว่าการคูณเลขง่ายๆเยอะ ชีวิตของพวกมันไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงเหมือนเรา แต่มีความเร่งและหน่วงที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ความจริงข้อแรก สุนัขโตเร็วกว่าเรามากในช่วงปีแรก ลองคิดดูสิคะ สุนัขพันธุ์ส่วนใหญ่จะโตเต็มวัยและพร้อมที่จะมีลูกได้ตั้งแต่อายุเพียงหนึ่งปีเท่านั้น ถ้าเราใช้สูตรคูณเจ็ดก็จะเท่ากับว่าเด็กเจ็ดขวบสามารถมีลูกได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย งานวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ได้ศึกษานาฬิกา ดี เอ็น เอ ของสุนัข และพบว่าสุนัขอายุหนึ่งปี จะมีอายุเทียบเท่ากับมนุษย์วัยรุ่นอายุประมาณสิบห้าปีเลยทีเดียว และเมื่ออายุสองปีก็จะเทียบเท่ากับคนอายุประมาณยี่สิบสี่ปี พวกเขาผ่านช่วงวัยเด็กและวัยรุ่นไปอย่างรวดเร็วมากค่ะ ความจริงข้อที่สอง ขนาดตัวและสายพันธุ์มีผลอย่างมาก หลังจากผ่านช่วงสองปีแรกไปแล้ว นาฬิกาชีวิตของสุนัขจะเริ่มเดินช้าลง แต่จะช้าลงไม่เท่ากัน โดยทั่วไปแล้ว สุนัขพันธุ์เล็กจะมีอายุยืนยาวกว่าสุนัขพันธุ์ใหญ่ ดังนั้นหลังจากอายุสองปีไปแล้ว ในทุกๆหนึ่งปีของสุนัขพันธุ์เล็ก อาจเทียบเท่ากับ สี่ถึงห้า ปีของมนุษย์ ในขณะที่สุนัขพันธุ์ใหญ่อาจจะเทียบเท่ากับ หกถึงเจ็ด ปีของมนุษย์เลยก็ได้ค่ะ แล้วเราจะคำนวณอายุของเพื่อนรักเราได้ยังไง แม้จะไม่มีสูตรตายตัวที่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คือหลักการที่สัตวแพทย์ส่วนใหญ่ยอมรับและใกล้เคียงที่สุดค่ะ สองปีแรก ปีแรกเทียบเท่ากับ สิบห้า ปี ปีที่สองบวกไปอีก เก้า ปี รวมเป็น ยี่สิบสี่ ปี ปีที่สามเป็นต้นไป พันธุ์เล็ก ไม่เกิน สิบ กิโลกรัม บวกปีละ สี่ ปี พันธุ์กลาง สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม บวกปีละ ห้า ปี พันธุ์ใหญ่ มากกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม บวกปีละ หก ปี เรามาลองคำนวณไปพร้อมๆกันนะคะ สมมุติว่าคุณมีสุนัขพันธุ์กลางอย่างบีเกิลที่น่ารัก และตอนนี้เขาอายุ ห้า ปีเต็ม ขั้นตอนที่หนึ่ง สองปีแรกของเขาเทียบเท่ากับคนอายุ ยี่สิบสี่ ปี ตอนนี้เราเหลืออายุของเขาอีก สาม ปีที่ต้องคำนวณใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สอง บีเกิลเป็นสุนัขพันธุ์กลาง เราก็จะบวกไปอีกปีละ ห้า ปี เป็นเวลา สาม ปี ก็คือ สามคูณห้า ได้เท่ากับ สิบห้า ปี ขั้นตอนที่สาม นำอายุจากสองช่วงมารวมกัน คือ ยี่สิบสี่ บวกกับ สิบห้า ดังนั้น บีเกิลอายุ ห้า ปีของคุณ จะมีอายุเทียบเท่ากับคนวัย สามสิบเก้า ปีเลยนะคะ เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเลยทีเดียว การเข้าใจอายุที่แท้จริงของพวกเขา ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่มันทำให้เราเข้าใจความต้องการของเขาในแต่ละช่วงวัยได้ดีขึ้น ช่วยให้เรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาเข้าสู่ช่วงสูงวัย และต้องการการดูแลที่พิเศษ มันคือการแสดงความรักและความใส่ใจ ที่จะทำให้เราได้ใช้เวลาที่มีค่าร่วมกับเขา ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ลองเอาวิธีนี้ไปคำนวณอายุเพื่อนรักสี่ขาของคุณดูนะคะ แล้วคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยว่าตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่กันแล้ว ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเดี๋ยวรู้เรื่องไว้เลยนะคะ